สวัสดีค่ะทุกคน และยินดีต้อนรับกลับสู่การวิเคราะห์รายวันของวันที่ ยี่สิบแปด เดือนสอง สองพันยี่สิบสี่ เรามาเริ่มจากดัชนีดอลลาร์สหรัฐกัน เงินดอลลาร์สหรัฐติดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามจุดแปด และธนาคารกลางสหรัฐไม่รีบเร่งที่จะลดอัตราดอกเบี้ย โอกาสที่การปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมจะมีน้อย และสำหรับเดือนห้าก็มีเพียงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ผู้คนจับตาดูข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐที่สำคัญเพื่อคาดเดาว่าเฟดจะทำอะไรต่อไป ดอลลาร์ยืนเหนือ หนึ่งร้อยสาม แต่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐที่ลดลงทำให้คนกังวล แม้ว่าท่าทีเชิงบวกของเฟดจะช่วยได้ก็ตาม มีสัญญาณว่าแรงกดดันในการขายเริ่มแข็งแกร่งขึ้นตามตัวบ่งชี้ อาร์ เอส ไอ เมื่อพิจารณาจากกราฟ หากค่าเงินดอลลาร์อยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ เงินดอลลาร์อาจแสดงความแข็งแกร่ง โดยมุ่งไปที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดเก้าเจ็ด และ หนึ่งร้อยห้า แต่หากมันตกลงไปต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามจุดสี่แปด สิ่งต่างๆอาจกลายเป็นหมี โดยอาจมุ่งหน้าไปสู่ หนึ่งร้อยสาม ข้อมูลเศรษฐกิจประจำสัปดาห์นี้อาจจะให้เบาะแสเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่อาจเกิดขึ้นได้ ส่วนต่อมาราคาน้ำมันดิบของสหรัฐ หรือที่รู้จักว่า ดับเบิลยู ที ไอ ขึ้นไปถึง เจ็ดสิบแปดจุดหกเจ็ด ดอลลาร์ สาเหตุหลักมาจากผู้การเดินทางกันมากขึ้นหลังจากวันหยุดยาว และมีความคาดหวังว่าจีนจะซื้อน้ำมันเพิ่มขึ้น ความตึงเครียดในทะเลแดงยังช่วยรักษาราคาให้สูงเนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับการหยุดชะงักในการจัดหาน้ำมัน ในอีกด้านหนึ่ง สมาชิกของธนาคารกลางสหรัฐพูดถึงการไม่รีบเร่งในการเปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ยและอาจส่งผลกระทบต่อราคาน้ำมันด้วย ราคาน้ำมันขยับขึ้นเล็กน้อยในช่วงนี้ โดยไม่ได้สูงกว่า เจ็ดสิบเก้าจุดสิบห้า ดอลลาร์และ แปดสิบ ดอลลาร์ มากนัก ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ด ถ้ามันสูงขึ้นก็ยังมีความท้าทายอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดสิบห้า และ แปดสิบ ข้อเสียหากราคาลดลงต่ำกว่า เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าเก้า ดอลลาร์ ก็อาจดึงลงถึง เจ็ดสิบห้าจุดแปดเก้า และ เจ็ดสิบสี่จุดศูนย์เจ็ด ดอลลาร์ได้ ดูเหมือนว่าอาจจะยากสักหน่อยสำหรับผู้ที่หวังราคาขึ้นน้ำมันในสัปดาห์นี้ ส่วนราคาทองคำขึ้นไปมากกว่า สองพันสามสิบ ดอลลาร์ เนื่องจากเงินดอลลาร์สหรัฐไม่ค่อยดีนัก และผู้คนยังคงสนใจที่จะซื้อคำ โดยคิดว่ามันเป็นการลงทุนที่ปลอดภัย แม้ว่าธนาคารกลางสหรัฐยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้ในระดับสูง ซึ่งมักจะทำให้ทองคำมีความน่าสนใจน้อยลง แต่ความไม่แน่นอนในตลาดในปัจจุบันยังคงผลักดันราคาทองคำให้สูงขึ้น ตอนนี้เมื่อเราดูตัวเลข หากทองคำอยู่เหนือ สองพันสามสิบสอง ดอลลาร์ มันอาจจะสูงขึ้นไปอีกอาจจะถึง สองพันสี่สิบเอ็ด หรือ สองพันสี่สิบแปด แต่หากราคาต่ำลงมากกว่า สองพันสามสิบสอง ก็อาจเผชิญกับความท้าทายบางประการ โดยร่วงลงสู่ระดับแนวรับ เช่น สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบหก หรือ สองพันสิบห้า หากราคาต่ำกว่า สองพันเก้า ก็อาจจะลงไปถึง สองพันห้า หรือ สองพัน ก็ได้ ส่วนต่อมา AUD ขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหกห้าห้า เนื่องจากผู้คนระมัดระวังก่อนที่ออสเตรเลียจะเปิดเผยข้อมูล ซี พี ไอ รายเดือนในวันจันทร์ ทั้งคู่ร่วงลงเล็กน้อยเนื่องจากความรู้สึกที่หลากหลายในตลาดและอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐที่สูงขึ้น แม้ว่าเงินดอลลาร์สหรัฐจะอ่อนค่าลง แต่นักลงทุนยังคงรอข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญจากสหรัฐและออสเตรเลีย และจะมีวิทยาการจากธนาคารกลางจำนวนมากในสัปดาห์นี้ มีข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับคำสั่งการซื้อสินค้าคงทน ข้อมูลที่อาศัย และความเชื่อมั่นของผู้บริโภค ซึ่งบ่งชี้ว่าเฟดอาจจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปลายปีนี้ ในออสเตรเลียรู้สึกกดดันเนื่องจากตลาดที่อยู่อาศัยที่ชะลอตัวสินค้าคงคลังของจีนเพิ่มขึ้น และราคาแร่เหล็กที่ลดลง เมื่อดูจากกราฟรายวัน หากทั้งคู่ตกลงต่ำกว่า ศูนย์จุดหกห้า ก็อาจจะลงไปที่ ศูนย์จุดหกสี่หกแปด และ ศูนย์จุดหกสี่สี่สอง แต่หากไปเหนือ ศูนย์จุดหกห้าหก ก็ทดสอบได้ที่ ศูนย์จุดหกห้าหกเก้าห้า และ ศูนย์จุดหกหก ดังนั้น ให้จับตาดูตัวเลขเหล่านั้นเพื่อดูว่าสิ่งต่างๆจะไปในทิศทางใด ส่วนเงินปอนด์ในวันนี้เริ่มต้นที่ หนึ่งจุดสองเจ็ด แต่ลดลงเหลือ หนึ่งจุดสองหกห้า เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ของตลาดและคำพูดที่แข็งแกร่งจากธนาคารกลางสหรัฐ แม้ว่าจะขึ้นต้นสัปดาห์ แต่ก็ไม่สามารถครองตำแหน่งนั้นได้ ส่วนหนึ่งที่เป็นเพราะการเคลื่อนไหวที่หลากหลายในสหรัฐ และความเชื่อมั่นที่ลดลงในหมู่ผู้บริโภคชาวอังกฤษในเดือนกุมภาพันธ์ เมื่อดูกราฟรายวัน เงินปอนด์ติดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสองเจ็ด แต่ยังคงอยู่เหนือบวกเป็นโดยเป็นเหนือ หนึ่งจุดสองหกสองแปด และ หนึ่งจุดสองหก ตัวบ่งชี้บางตัวที่เรียกว่า อาร์ เอส ไอ สนับสนุนแนวคิดที่ว่าผู้ซื้ออาจยังสนใจ หากทะลุระดับ หนึ่งจุดสองเจ็ด ก็สามารถลดตั้งเป้าที่ หนึ่งจุดสองเจ็ดห้า และ หนึ่งจุดสองแปด ได้ จับตาดูว่าตัวเลขเหล่านี้เพื่อดูว่าสิ่งต่างๆจะไปในทิศทางไหน ส่วนในวันอังคาร ค่าเงินเยนแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยเนื่องจากอัตราเงินเฟ้อผู้บริโภคของญี่ปุ่นสูงกว่าที่คาดไว้เล็กน้อย ผู้คนเริ่มคิดว่าบางทีธนาคารแห่งประเทศญี่ปุ่นอาจจะเปลี่ยนนโยบายเร็วๆนี้ สิ่งนี้ทำให้เงินเยนซึ่งถือเป็นแหล่งปลอดภัยและน่าดึงดูดยิ่งขึ้น ในทางกลับกันค่าเงินดอลลาร์ไม่ดีนักเป็นวันที่สอง เนื่องจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐลดลง เมื่อดูทางเทคนิคแล้วสำหรับผู้ที่สนใจซื้อขาย ดูเหมือนว่าคนที่คิดว่าข้อมูลจะเพิ่มขึ้น เทรดเดอร์ขาขึ้น อาจมีข้อได้เปรียบในตอนนี้ที่คู่ USD/JPY อาจขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งห้าหนึ่งจุดสี่ห้า มีโมเมนตัมเชิงบวกในกราฟรายวัน แต่ไม่ได้อยู่ในแดนที่สูงมาก ซึ่งบ่งบอกว่ายังมีช่องว่างในการขยับสูงขึ้นได้ แต่อย่างไรก็ตามหากลดลงจะมีแนวรับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ และหากลดลงอีกจะมีระดับที่ หนึ่งสี่เก้าจุดสี่ และ หนึ่งสี่แปดจุดเก้าสอง การทะลุระดับต่ำกว่า หนึ่งสี่แปดจุดเก้าสอง อาจเปลี่ยนแนวโน้มเชิงบวกเป็นลบมากขึ้น ส่วนเงินยูโรทรงตัวที่ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์แปดห้า ในวันอังคาร หลังจากที่คำสั่งซื้อสินค้าคงทนของสหรัฐไม่ได้เป็นไปตามที่คาดไว้ในเดือนมกราคม เงินยูโรปรับตัวดีขึ้นเมื่อเทียบกับดอลลาร์ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สาเหตุหลักมาจากอัตราผลตอบแทนของกระทรวงการคลังสหรัฐลดลง ส่งผลให้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลง ทั้งคู่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนักในช่วงเซสชันเอเชียเมื่อวันอังคารสัปดาห์นี้ มีข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญมากมายที่กำลังจะเกิดขึ้น เช่นความเชื่อมั่นผู้บริโภคในสหภาพยุโรป จี ดี พี ของสหรัฐ และยอดค้าปลีกของเยอรมัน แม้ว่ายูโรจะไม่สูงกว่า หนึ่งจุดศูนย์แปดแปดแปด ในวันจันทร์ แต่ช่วงนี้ก็ค่อนข้างดี โดยอยู่เหนือ หนึ่งจุดศูนย์แปด และ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเก้าห้า ถ้ามันเลย หนึ่งจุดศูนย์แปดแปดแปด ก็อาจจะตั้งเป้าหมายที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้าหนึ่งหก แต่ก็ยังมีโอกาสเผชิญแนวต้านบ้างอยู่ที่ระดับสำคัญ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดหก ที่จับตามอง และนี่ก็คือวิเคราะห์ทั้งหมดของวันนี้ ถ้ามีคำถามอะไรสามารถติดต่อมาได้เพิ่ม ขอบคุณมากค่ะ